ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปเมวสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโนปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะคิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเมภวตุอันตรายโย ทีขายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธาพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติธาพระมหาทสุเปกขา เจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหาทสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหาทสุเปกขาเจโตวิมุตติภาลสัจจธารติจัตตารโอพระมหาอัปมัญญาธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาสัจจธรรมาวาทันเต สัพพทุกขสัจจธรสัพพทุกขสมุทัยสัจจธรสัพพทุกขสมุทัยมาคสัจจธร สัพพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจจธรติ อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาโปเพกตมโน นาหิรุณนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวนานตังเปตานามัต ติทันติญาตโยอายัญจะโคทาขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคาราตังหิตายาสถาน อุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราพลันจะภิกขุ
นมโน
ปทินังอัมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปัสสุตัง
อนา
ปกันติอัทาสิเตอากาสิเตยาติเมตตาสขาจะเตเปตานัง
ทา
ขินังทัชชาโปเพกตมโนสรังนหิรุณนังวาโสโกวา
ยาวัน
ยาปริเทวนานตังเปตานามาทายาเอวังติทันติญาตโยอายัญ
ยโค
ทาขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารัต
ตัง
หิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราพลันจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางตุมหิปุญญังปสุตังอนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอัคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมัง
วิชาน
นตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนเยอนุต
ตเร
อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเขงอาเคสังเค
ปัสสนานัง
ปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคัง
ปุญญัง
ภวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตัง
เมธา
เวอาคาธรรมสมาหิโตเขมโพโตมนุโสวังอาคาปะโตปโมทติติ
เอา แผ่เมตตาให้ผู้ ล่วงลับไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ